สวัสดีครับ คลิปนี้จะปลูกสะระแหน่ครับ โดยที่ผมจะปลูกนอนครับ ให้เขา ให้ข้อเขากลบประมาณสอง สองข้อครับ ปลูกเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา ที่ผมปลูกอยู่นี้จะเป็นช่วงปลายฝนครับ ยังไม่เข้าฤดูหนาว โดยผมจะเลือกแขวนในตำแหน่งที่หลีกเลี่ยงแสงแดดจัดครับ ซึ่ง ซึ่งการปลูก พืชผัก แต่ละฤดูกาลจะไม่เหมือนกันครับ เพราะว่า อุณหภูมิเขาจะแตกต่างกัน นี่ก็จะ เป็นระบบน้ำ น้ำหยดครับ ให้เขาชุ่มอยู่ตลอด เราก็สามารถปรับได้ครับ ปรับที่ ฝาจุกฝาปิดเขาครับ ถ้าอยากให้เขา ถ้าอยากให้เขาไหลเร็วหน่อยก็ คลายออกครับ ถ้าอยากให้เขาไหลช้าหน่อยก็ ก็ปิดให้แน่นอีกหน่อยครับ แล้วก็ กะ ก็กะประมาณดูครับ อยากให้เขาหมดกี่วันกี่วันเราก็ เราก็สังเกตดูครับ ผมจะหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด กับ แสงแดดจัดกับหลีกเลี่ยงน้ำฝนครับ จะให้เขาโดนแดดบ้างช่วง บ่ายๆ ช่วงเช้านะครับ ช่วง เช้าเช้าก็ให้เขาโดนแดดบ้างบ่ายๆ อากาศ เขาเย็นหน่อยแสงแดดอ่อนหน่อยก็ ก็ให้เขารับ แสงแดดบ้างครับ ผ่านมาได้สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วครับ ผมย้ายมาจาก ใต้ต้น ไผ่ครับ มาแขวนไว้ที่ใต้ต้น มะม่วงครับ โดยสะระแหน่เองเขาจะไม่ชอบ แดดแสงแดดจัดเท่าไหร่ครับ เขาจะชอบแสงแดดรำไรหน่อยครับ พอดีผมได้เพิ่มขวดน้ำเป็นอีกเป็นสี่ขวดครับ เดี๋ยวผมจะทำการมาร์กไว้ก่อนครับ ถ้าอาทิตย์หนึ่งเขาหมดพอดีใช่ไหมครับ ผมก็จะมาร์กไว้ มาร์กไว้ครับ ก่อนที่จะทำการมาร์กเราก็ควร มั่นใจครับว่าขวดน้ำของเรา ว่าเราต้องการ ให้หนึ่งอาทิตย์หมดพอดีครับเราก็ เราก็ทำการมาร์กไว้ครับ ถ้าเราอยากให้เขาช้าหน่อยเราก็ เราก็หมุนให้แน่นกว่านี้หน่อยนึงครับแล้วก็เราก็ลองเช็คดูเติมน้ำไปแล้วก็เช็ค เช็คอีกรอบหนึ่งครับว่าเขา สองอาทิตย์หมดไหมถ้าสองอาทิตย์หมด เราก็มาร์กไว้ครับถ้าเราอยากให้เขาหมดเร็ว ประมาณสองวันหรือสามวันเราก็ถอยเข้ามาถอยมาครับก่อนที่เราจะมาร์กเราก็เช็คดู ว่าน้ำมันหมดตามที่เรากำ ตามที่วันที่เรากำหนดหรือเปล่าครับถ้าเราถ้าเป็นไปตามกำหนดเราก็ เราก็มาร์กไว้ครับอันนี้ผมผมเช็คแล้วครับว่ามันหมด ขวดหนึ่งอาทิตย์หนึ่งพอดีผม จึงมาร์กไว้ครับ ผมจะทำการเติมน้ำครับ ถ้าเราอยากให้เขาขยายได้เร็วเราก็ เราก็ตัดขยายไปเรื่อยๆครับ ครับ ถ้ายิ่งเขาเขามีรากหน่อยเขาก็ยิ่งติดเร็วครับ ผมจะทำการเสียบ ถ้าเป็น ถ้าเป็นปุ๋ยคอกถ้าเป็นปุ๋ยหมัก เราก็สามารถเติมให้เขาได้เรื่อยๆครับ เติมอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็อย่าใส่เยอะครับใส่ทีละนิด อันนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เม็ดครับ ถ้าอยากให้เขาเขียวเร็วก็ เราก็ใส่พวกยูเรียครับ ก็จะละลายน้ำได้ดีครับ ก็จะเห็นผลเร็วถ้าพวกยูเรีย ดินเราก็สามารถ เติมเรื่อยๆเดิมเรื่อยๆครับ หน้าดินครับ ดินร่วน เพื่อทำการกลบ กลบปุ๋ยของเราครับ ถ้าอยากให้เขายอดยอดยาวก็ควร ให้ถ้าอยากให้เขายอดยาวเร็วก็ เราก็ เอาแขวนไว้ในที่ร่มครับ อย่าให้เขาโดนแสงแดด แสงแดดมากครับ แต่ว่าช่วงนี้เรา แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวครับ เราก็สามารถเอาไปแขวนที่ แดดแรงได้ครับ เพราะว่าแดด แดดในช่วงฤดูหนาวเขาจะ ระยะเวลาเขาจะสั้นครับ เราก็สามารถออกได้ ถ้าเข้าสู่ช่วงหน้าฝนถ้าเราทำแบบนี้ได้เราก็ เราก็เคลื่อนย้ายง่ายครับ ให้เขา ช่วงฝนชุก เราก็หลีกเลี่ยงน้ำฝนได้ครับ เราก็นำไปแขวนไว้ในที่ร่มครับ สะระแหน่ชอบน้ำครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นช่วง ฤดูฝนก็อย่าให้เขาชื้นมากเกินไปครับดิน ถ้าชื้นมากเกินไปก็เสี่ยง ก็เสี่ยงที่เขาจะเป็นโรคได้ครับ ถ้าปลูก ถ้าปลูกตามแปลงใหญ่เป็นแปลงใหญ่เราก็ควร เราก็ควรรักษา รักษาความชื้นให้พอดีครับ อย่าให้เขาชื้นนานเกิน อย่าให้เขา ดินของเรา อย่าให้เขาชื้นมากครับ เราก็บังฝนให้เขาครับ บังน้ำฝน ให้แปลงปลูกของเรา ระบายน้ำได้ดีครับ ปลูกก็ปลูกในช่วงที่สูงที่สูงหน่อยครับ ถ้าถ้าเราถ้าเราปลูกในช่วงถ้าปลูกตามพื้นดิน โรคของสะระแหน่ก็จะมี หลายโรคครับ ส่วนมากจะมาจากพวก เชื้อราพวกแบคทีเรียครับ พวก ราดำ พวก ใบเหี่ยวเฉา พวกใบจุดพวกนี้ครับ ถ้าชื้นเกินถ้า อากาศร้อนชื้นส่วนมากเขาจะระบาดช่วงนั้นครับ ช่วง ช่วงฤดูฝนครับ ช่วงเดือนมรสุมครับเขาจะโรคเขาจะระบาด พวก ศัตรูพืชก็จะมีพวก เพลี้ยครับ เพลี้ยไฟไรแดง พวกหนอนพวกนี้ครับเขาจะกัดกินใบครับ เราก็ควรเช็ค ใบว่าเขามีหรือเปล่าเช็คครับ ถ้ามีเราก็กำจัดทิ้งครับ จะจะทำลายใบได้ครับ หรือจะเป็นพวก พวกแมลงหวี่ขาวพวกหนอนอย่างนี้ครับ ก็เขาก็จะทำลายได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ